สำหรับใครที่อยากเป็นสตรีมเมอร์นั่ง cast เกมอยู่บ้านก็มีรายได้แบบนี้มื้อนี้จอจี้จะมาสอนตั้งระบบทุกอย่างเกี่ยวกับการ donate อันดับแรกให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ Lao Stream Donate กันเสียก่อน เดี๋ยวจอจี้จะแปะลิงก์เว็บไว้ที่แคปชั่นและคอมเมนต์ของโพสต์นี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับหน้าตาเว็บสีแดงงดงามประมาณนี้ ให้ทุกคนสังเกตที่มุมขวาเทิงจะมีคำว่าตั้งบัญชีสำหรับคนที่ยังบ่ทันตั้งเทื่อ ณ จุดนี้สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีนั่นก็คือเบอร์โทรศัพท์ กรอกเบอร์ของตัวเองเข้าไป จากนั้นตั้งรหัสและยืนยันรหัสผ่านกันอีกรอบ ซึ่งณจุดนี้แนะนำว่าให้เอารหัสที่ตัวเองจื่อง่ายๆ อย่าลืมกันเด็ดขาด หลังจากที่ตั้งเรียบร้อยแล้วเฮาก็กดสมัครบัญชีสำหรับใครที่เฮ็ดขั้นตอนใดบ่ได้เดี๋ยวเฮาจะแปะเบอร์ของเจ้าของเว็บ donate นี้ไว้ สามารถทักไปถามเราโดยตรงได้เลย กลับเข้ามาสู่ประเด็นของเฮาหลังจากที่สมัครสำเร็จเรียบร้อยเฮาจะกลับเข้ามาในหน้าเว็บประมาณนี้ ให้เฮาไปโฟกัสกันที่มุมขวาเทิงเช่นเดิมเช่นเคยจากคำว่าเข้าสู่ระบบตอนนี้จะกลายเป็นคำว่าจัดการ หลังจากที่กดเข้ามาแล้วเฮาจะมาจัดการทุกอย่างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการ donate กดที่มุมซ้ายบอนนี้ออกมามันจะมีแท็บสำคัญ ให้โฟกัสไปที่คำว่า widget รูประฆัง เมื่อเข้ามาที่ widget เรียบร้อยแล้วเฮาจะมาตั้งค่าให้มันขึ้น donate แบบนี้ สิ่งทำอิฐที่จะต้องไปเฮ็ดเลยนั่นก็คือ มุมซ้ายบอนนี้จำนวนเงินขั้นต่ำที่จะให้เขาเจ้า donate อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งเลย จะตั้งเป็น สิบ ล้าน หรือจะตั้งเป็นพันกีบก็ได้ ต่อมาแม่นกำหนดตัวอักษร เพราะว่าเวลาที่เขาเจ้า donate ก็จะมีบอทที่มาอ่านสิ่งที่เขาเจ้าพิมพ์เช่นเดียวกันกำหนดไว้เพื่อบ่ให้เขาเจ้าสแปมยาวเกินไป ทางนี้ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยคำ ถัดลงมาจะเป็นรูปแบบของข้อความที่มันจะขึ้นตอนเฮา donate บอนนี้เป็นบอนสำคัญที่ต้องโฟกัสเลยก็คือช่วยจ่ายค่าไฟณบอนนี้เฮาสามารถกำหนดได้ว่าเฮาจะให้บอทอ่านว่าหยังจะเป็นช่วยจ่ายค่าน้ำช่วยจ่ายค่า Wi-Fi หรือว่าจะเป็นเลี้ยงซีนดาดก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีความไวของเสียงให้เลือก และจะมีบอทหลากหลายโตเลยที่จะมาอ่านข้อความของเฮาแล้วแต่ว่าเฮามักเสียงของบอทตัวใดทางนี้เลือกเป็นแก้วมณี ถัดจากข้อความก็จะเป็นทางด้านของแจ้งเตือน ตัวนี้เว็บจะมีให้เฮาอยู่แล้วหนึ่งอันสำหรับใครที่มีไฟล์ที่อยากใช้อยู่แล้วสามารถมากดอัปโหลดไฟล์เสียงด้วยตัวเองที่บอนนี้ได้เลย จากนั้นก็เลือกไฟล์เสียงต่างๆ ที่ตัวเองมักเข้ามา ถัดลงมาก็จะเป็นรูปแบบของการตกแต่งสีตกแต่งตัวอักษรเฮามักฟอนต์ใดเลือกเลยขนาดความเข้มจาง ความใหญ่ความน้อย สีของข้อความ ความโค้งของข้อความ และก็สีของขอบ สีของชื่อคนที่ donate สีของยอดเงิน donate ขนาดและใดๆ แล้วก็มีเงา มีแสงอะไรต่างๆ นั่นคือองค์ประกอบทั้งหมดของตัวหนังสือและก็เสียงแจ้งเตือน ถัดมาจากบอนนั้นให้เฮามาโฟกัสที่มุมขวาเทิงตัวนี้จะเป็นตัวที่เอิ้นได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยก็ว่าได้ มันสามารถเฮ็ดได้ทั้งรูป ทั้งไฟล์ติป และก็ทั้งไฟล์วิดีโอพร้อม หลากหลายไฟล์ให้เลือก นั่นก็คือตัวละครที่โผล่ขึ้นมาตอนนี้ ตัวละครตัวนี้เราสามารถเลือกได้เองด้วยการมาคลิกที่บอนนี้ จากนั้นเราเกียมรูปตัวใดไว้ก็กดมาได้เลย Open และหลังจากนั้น มันก็จะกลายเป็นตัวการ์ตูนหรือตัวอะไรก็ได้ที่อยู่ตรงนี้ เลื่อนลงมาหน่อยนึงเราจะเห็นลิงก์ที่จะคัดลอกไปวางในโปรแกรมที่เราสตรีม โอ บี เอส หรืออะไรใดๆก็ตาม ณ บอนนี้จะมีทั้งลิงก์ donate ลิงก์ของหลอด donate ของเรา ซึ่งตัวลิงก์ donate นี่ก็จะเป็นลิงก์ของ pop up ตัวนี้ที่จะขึ้นมาตอน donate และสำหรับลิงก์หลอด donate ก็จะเป็นหลอดที่จะตั้งเป้าหมายว่าเราจะ donate ไปจนฮอดจุดใดถึงจะตรงเป้าของเรา ซึ่งณบอนนั้นเราจะพาไปเบิ่งกันอีกอันต่อไปนั่นก็คือเป้าหมายในการ donate เราจะวางเงินเท่าไหร่ก็ได้ตามเป้าของเราพิมพ์เข้าไป แล้วเราจะเริ่มนับตั้งแต่มื้อใดเราก็ mark ไว้ที่บอนนี้ได้ และทางลมฟังก์ชันนี้บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นพอสมควรแต่จอจี้ก็ยังบ่ทันได้ลองเอามาลิ้นเช่นเดียวกัน นั่นก็คือฟังก์ชันที่จะบวกลบเวลาสตรีมของเราตามจำนวนเงินที่เราตั้งไว้ จุดนี้ถ้าใครสนใจสามารถมาเบิ่งได้ หลังจากที่เราตั้งค่า widget ทุกอย่างแล้วให้มากดบันทึกการตั้งค่า เมื่อตั้งค่าสำเร็จแล้วยังบ่แล้วเราจะต้องคิดพร้อมว่าเงินที่เขาเจ้า donate มาจะแล่นไปหาบัญชีผู้ใด อันนี้ให้เรามาที่บัญชีรับเงิน สำหรับใครที่ยังบ่ทันได้ยืนยันก็มีแต่มากรอกข้อมูล เขาเจ้าจะให้เราเลือกธนาคารและก็คัดลอกลิงก์บัญชีมาวางไว้นี่พร้อมกับชื่อบัญชีของเรา เมื่อเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็มีแต่กดบันทึกไว้ แต่ทางนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้ หลังจากนั้นเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องป้องปายนั่นก็คือขั้นตอนของบัญชีผู้ใช้ จะเป็นหน้าไบโอมของเราให้มากดที่ตั้งค่าโปรไฟล์ บอนนี้เราก็สามารถเลือกไฟล์ของโปรไฟล์ได้เช่นเดียวกัน จะเอาไฟล์ตัวใดเข้ามาใช้ แล้วทางหลังใดที่จะเป็นปกหลัง เอาไฟล์ตัวใดก็เลือกมาได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อพร้อมกับไบโอคำคมคำคาย และก็ชื่อที่จะให้เขาเจ้าเอิ้นเราในบัญชีนี้จัดการไป หลังจากที่เฮ็ดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วปึ๊บให้กดบันทึก และนอกจากนั้นในเดือน สิบสอง จะมีการแข่งขันสำหรับสายสตรีมเมอร์ทั้งหลาย ทุกคนเห็น ranking บอนนี้บ่ เป็นการแข่งขันชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านจากทางตัวเว็บโดยตรง ณ จุดนี้เราจะเห็นข้อมูลเลยว่ามีบอกพร้อมว่าเป็นประเภทคอนเทนต์แบบใด เป็นเกมใด กระช่องทางที่จะไปติดต่อ และก็ติดตามผลงาน ณ จุดนี้เดี๋ยวเรามาสอนกันว่าไปตั้งค่าที่จุดใด ให้เรากลับไปที่ฟันเฟืองของเรา และมาที่ช่องทางการสตรีม ณ จุดนี้ก็จะเป็นลิงก์ต่างๆของแพลตฟอร์มของเรา ลิงก์บอนนี้ไปเอาที่บอนใด บ่อนนี้ก็แค่เฮาเข้าไปที่โปรไฟล์ต่างๆ ที่เป็นช่องทางของเฮาบ่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือแฟนเพจ จากนั้นคัดลอกลิงก์ที่อยู่ทางเทิงบ่อนนี้ และเอามาวางให้ถูกบล็อก ถัดลงมาจะเป็นประเภทของคอนเทนต์เฮาเป็นสายเกมสายใช้ชีวิตประจำวันหรืออะไรใดๆ เลือกไป และนอกจากนั้นก็มี category ให้เฮามาเลือกพร้อมว่าถ้าเป็นเกมแล้วเฮาจะเป็นเกมหยังสามารถเลื่อนลงมาได้หลากหลายเลยทีเดียวเชียว หรือว่าเฮาจะกดคลิกที่ตรงนี้เพื่อพิมพ์ซอกก็ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นก็ให้เฮามาติดสอยห้อยท้ายพวกนี้ว่าเฮาเป็นคลิปประเภทใด เมื่อเฮ็ดทั้งหมดครบเรียบร้อยให้เฮากดบันทึก หลังจากนั้นก็ถือว่าสิ้นสุดทุกขั้นตอนสำหรับเว็บ Donate แล้ว ขั้นตอนต่อไปอันนั้นขึ้นกับว่าทุกคนสตรีมอยู่แพลตฟอร์มใด